กลับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้มาพบเจอกันเหมือนเดิมนะครับกับผม watraachsiih นะครับกับสโลแกนเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับ วันนี้ก็มาถึง อี พี ที่ หนึ่งพัน เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด แล้วนะครับนะเหมือนเดิมฝากพี่ๆกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับชมและชอบสนใจตรงไหนก็ทักทายสอบถามราคามาได้นะครับนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับลิงก์ไลน์ผมทิ้งไว้ด้านล่างที่คอมเมนต์ใต้คลิปก็เข้าไปแอดไลน์ทักทายสอบถามราคามานะครับเหมือนเดิมราคาแบ่งปันดูให้ชอบก่อนถูกใจค่อยถามถ่ายราคามาบอกลาพี่ๆเป็นประจำนะเพราะว่าผมขายไม่การันตีพิจารณาเอาเลยนะครับนะก็ประการแรกเบื้องต้นนะครับบอกพี่เป็นประจำนะครับก็ ขออนุญาตเป็นพร้อมโอนนะพี่ๆนะผมไม่ได้รับจองแล้วก็ไม่ได้ทำเรื่องเก็บปลายทางนะครับขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะวันนี้ มาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันนะครับนะวันนี้เรามาเริ่มกันกับองค์แรกนะครับเป็นพระ มเหสวนนะพี่ๆนะนี่ มเหสวนเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะพี่ๆนะองค์นี้ สนิมแดงนี่โอ้โหพี่ๆปึกเลยเรียกว่าปึกเลย กำลังแบบหนาเรื่อยๆเลยเขาเรียกว่าแดงลูกว่านะพี่ๆนะตามภาษาเขาเรียกว่าแดงลูกว่าเลยนะครับพี่ๆดู นะครับมเหสวนเนื้อ ตะกั่วสนิมแดงนะพี่ๆนะนี่ ดูฮะหน้านี่อาจจะสึกหน่อยพี่ๆนะไหม มันจะผุด คือลักษณะเออ เขาเรียกว่าสนิมเนี่ยจะขึ้นที่ผิวบางๆนะพี่นะสะสมกันนะครับนะพอหนาเข้าแล้วก็จะมองเหมือนเหมือนจะจะเข้มๆนะแต่จริงๆแล้วจะขึ้นบางๆก่อนนะครับนะจากบางๆนะครับจากส้มๆบางๆก่อนแล้วจะขึ้น หนานะครับนะนี่พี่ดู แล้วลักษณะแตกก็เป็นเอกลักษณ์ของตะกั่วสนิมแดงเลยนะพี่นะจะแตกลั่นเป็นกระจกเลยนะพี่นะ เนี่ยองค์นี้ก็ตรงคอพี่ไหมเนี่ยมีลั่น มีลั่นอยู่นะเดี๋ยวผมหา องค์ส่วนที่ว่าเริ่มหนาแล้วมันจะมีการลั่นของสนิมแดงนะพี่ๆนะ เดี๋ยวแป๊บนึงว่ามี พอเห็นหลายสองสามจุดอยู่ เดี๋ยวนะครับ นี่นี่พี่ๆนะตรงนี้นะพี่ๆนะนี่ ลั่นนะครับนะลักษณะสนิมนะจะลั่นเป็นกระจกเลย เนี่ยพี่ๆเห็นไหมนี่นี่เห็นไหม ก่อนที่จะถูกกระเทาะอะไรเนี่ยนะครับนะลั่นเลยนะครับนะนี่ สนิมแดงนะครับนะนี่ จะขึ้นฟ้าฟ้าบางๆนะพี่ๆนะส้มๆเห็นไหมหนาขึ้นก็จะดูเหมือนเข้มนะ เนี่ยเห็นไหมจริงๆแล้วสนิมสนิมน่ะจะออกส้มๆนะ นี่ดูฮะ มีขอบข้างนะพี่ๆนะนี่ มเหสวนนะครับพี่ๆนะ เนื้อชินตะกั่วสนิมแดงนะครับนะ นี่ฮะ ดูฮะ ดูฮะสนิมแบบเรื่อยๆเลยนะส้มๆเลยนะพี่นะนี่ สุดๆนะครับนะเนื้อนี่สนิมแดงนี่ถือว่าสุดๆเลยนะครับมเหสวนพิมพ์ใหญ่นะครับนะไม่รู้ว่าเรียกพิมพ์ใหญ่ถูกหรือเปล่าพี่นะ เนื้อชินสนิมแดงพี่ๆดูอีกที เนี่ยเห็นไหมสนิม จะออกสีลูกว่านะเออเนี่ยซิม เห็นไหม สนิมสีลูกว่าเลยนะพี่ๆนะนี่ เนี่ยตรงคอรู้สึกจะมีลั่นหน่อยนะคือลั่นสนิมนะพี่นะสนิมจะปริแตกนะเพราะว่าเริ่มหนานี่สนิมจะลั่นเป็นกระจกเลยนะครับนะ ส่องกับแดดกลางวันเนี่ยจะเห็นชัดนะพี่นะรอยลั่น เดี๋ยวผมขออนุญาตให้พี่ๆดูอีกจุดหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวหาให้ดู นะครับที่ว่าอาจจะ ลั่นแบบชัดเจนหน่อยตรงเนี้ยให้ดูแล้วเมื่อกี้นะครับนะ เดี๋ยวดูอีกที เนี่ยจริงๆแล้วข้างๆลำตัวองค์พระนี่ก็เริ่มลั่นเหมือนกันนะพี่ๆนะตรงเนี้ยจะเริ่มลั่นบางๆนะเนี่ยเพราะว่าสนิมเริ่มหนาพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมให้ใกล้ๆอีกทีหน่อยแล้วกันตรงนี้อาจจะลั่นปีบางๆนะ เริ่มมีการลั่นแล้วกันเรียกว่ากันอย่างนั้นพี่ๆดู เอ๊ะผมซูม เอ๊ะผมเช็ดกล้องหรือยังเนี่ย เนี่ยพี่ๆเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเออเนี่ยเห็นอยู่นะพี่ๆนะ ต้องซูมสักหน่อยนะ กลางวันส่องกระแดดนี่เห็นชัดเจนเลยเนี่ยฝั่งนี้ก็เริ่มลั่นสนิมจะแดงส้มๆเลยพี่ๆเห็นไหมเนี่ย นะครับเนี่ย ที่จุดที่จุดเราเห็นชัดเจนก็ตรง หัวเข่าเมื่อกี้ฝั่งไหนนะ น่าจะฝั่งนี้นะพี่ๆนะนี่ เนี่ยลั่นชัดเจนเลย ซูมเยอะภาพอาจจะสั่นหน่อยนะพี่ๆนะนี่ อาจจะลายตา นี่ฮะ นี่ฮะ เออกล้องก็ ยังไม่ค่อยเก่งนะพี่นะเรื่องระบบการใช้เรียกเขาเรียกว่า option หรืออะไรสักอย่างนะครับลูกเล่นอะไรประมาณนั้นนะพี่นะนี่ สวยมากพี่สนิมแดงลูกว่าเลยนะเอาโอเคนะพี่ๆนะประมาณนี้เลยสำหรับมเหสวนนะครับนะ ส่วนองค์ต่อมาครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่ๆนะองค์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์สองชายนะพี่ๆนะ หนึ่งชายสองชายดูสังเกตตรงนี้นะพี่ๆนะเนี่ยจะมีรอยบักบักหรือว่าบั้งตรงนี้นะครับเป็นสองชายนะถ้าไม่มีรอยตรงนี้จะเป็นชายเดียวนะเออเนี่ยจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่ๆนะสภาพใช้หน่อย นะครับนะดูสภาพใช้หน่อย แต่ตามซอกเห็นขี้เบ้าอยู่คราบสนิมซาพี่ๆเห็นไหม คราบออกสนิมซานะเวลาเขาเทหล่อเนี่ยเห็นไหม ถือว่าก็ถือว่าโอเคนะค่อนข้างยัง ความเดิมบ้างนะเพราะว่าตามซอกเนี่ยเราจะเห็นว่ามีคราบขี้เบ้าชัดเจนสังกติคมชัดนะพี่ๆนะนี่ นะครับ สภาพใช้หน่อยผิวจะเปิดเป็นลายมุ้งหน่อยนะพี่ๆนะเห็นไหมเป็นลายมุ้งนะครับเพราะว่าผิวเนี่ยเปิดพี่เห็นไหมเนี่ยโอ้โหนะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่ๆนะพิมพ์สองชาย เนี่ยการชนวนช่อตรงนี้เห็นชัดเจนนะครับนะ นะครับนี่ หูจะเป็นหูปลิงนะพี่ๆได้เห็นไหม ม้วนแปะด้านหลังนะครับนะนี่ ดูฮะ ด้านหลังนี่เห็นชัดเจนเลยว่ามีรอยเขาเรียกว่าตกแร่ตกทรายพี่ๆเห็นไหมตกแร่เนี่ยเม็ดกรวดเม็ดอะไรฝังในเนื้อพี่ๆเห็นไหม เนี่ยด้านหลังนะครับนะนี่ นะครับ เนี่ยก้านชนวนช่อนะครับนะ พระก็จะกดหุ่นเทียนนะพี่ๆนะเนี่ยแล้วก็ม้วนปิง เนี่ยเขากดหุ่นเทียนนะ กดแล้วก็บางองค์เนี่ยจะเห็นเป็นหลังแบบนะครับนะองค์นี้ก็พอเห็นแบบลางๆนะเนี่ยมีรอยนิ้วมือกดพิมพ์อะไรประมาณนั้นนะพี่ๆนะนี่ แต่ว่าด้านหลังนี่มีรอยตกแร่ตกทรายพี่ๆไหมเนี่ยฝั่งในเนื้อนะครับนะ ขี้เบ้าอะไรพวกนี้นะพี่ๆนะเออ นี่ฮะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่ๆนะเอา ชอบใจทักทายสอบถามราคามาให้ไหวนะครับนะ นะครับนี่ นะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับนะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนะ อ่ะโอเคประมาณนี้ องค์ต่อมาครับเป็น วัดพลับนะพี่ๆนะนี่ วัดพลับน่าจะเป็นพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะพี่ๆนะนี่ นะครับ ตุ๊กตาเล็กนะครับนะหรือว่าคนโบราณเขาเรียกว่าพระกรุกระลอกขาวนะเพราะว่ามีการค้นพบจากกระรอกเขาจะฆ่าพระในกรุออกมานะก็เลยเป็นที่ พบเจอแล้วก็ มีการค้นพบนะครับนะประมาณนั้นนะครับนะนี่ วัดพลับนะพี่ๆนะพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะครับนะพิมพ์อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะพี่ๆนะ ด้านหน้าอาจจะสึกหน่อยนะครับนะนี่ มีรอยถักลวด เนี่ยรอยถักลวดใช้นะครับนะบ้านๆนะครับนะเดิมๆเนี่ยเนื้อก็ เนื้อโซนวัดระฆังเนื้อโซนพระสมเด็จโตนะครับเพราะว่าท่านนี่เขาเรียกว่าเป็นต้นตำรับสูตรของพระเนื้อผงพระสมเด็จเลยนะครับนะท่านเป็นอาจารย์ของสมเด็จโตนะสังฆราชสุกไก่เถื่อนนะพี่ๆนะนี่ นะครับนี่ ดูฮะ ดูฮะ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะพี่ๆมีคราบนะ พระเลี่ยมถักลวดใช้แบบเดิมๆนะนี่ อาจจะสึกหน่อยหรือว่ากดพิมพ์ไม่ชัดก็ไม่ทราบนะพี่ๆดู น่าจะเป็นพิมพ์สมาธิหรือว่าตุ๊กตาเล็กนะ อืมโอ้ แสบตาเหมือนกันนะพี่ๆนะ ชมอีกทีนะพี่ๆนะนี่ วัดพลับนะฮะคาบตังอิ้วคาบเหงือพวกเนี้ยขึ้นผิวนะพี่ๆนะ นี่ฮะ วัดพลับนะครับนะนี่เนี่ยมวลสารเม็ดดำเนี่ยคล้ายๆวัดระฆังเลยนะครับนะ ในแบบสูตรวัดเป็นต้นตำรับของสูตรพระพระเนื้อผงพระสมเด็จนะครับนะพี่ๆนะ นี่ฮะ ตุ๊กตาเล็กนะครับนะอ่ะโอเคประมาณนี้ องค์ต่อมาครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะพี่ๆนะเขาเรียกว่ารุ่นปืนแตกนะผมเชื่อว่าองค์เนี้ยน่าจะเป็นรุ่นปืนแตกยุคต้นๆนะบางทีก็ผมจำไม่ได้นะเคยได้ยินคน เขาพูดให้ฟังอยู่ว่ายุคต้น เอ่อมีการสร้างเนี่ยน่าจะเป็น ก่อนก่อนคือรุ่นแรกเลยก่อนที่เราจะเห็นว่าเป็นปืนแตกยุคหลังๆนะครับนะนี่ เพราะว่าเนื้อหาเนี่ยองค์เนี่ยผมเชื่อว่า น่าจะมีมวลสารโลหะเก่าของวัดบางคลานนะพี่ๆลองสังเกตดูนะเนื้อเนี่ยอมเขียวเนื้อจัดมากนะองค์นี้นะครับนะเพราะว่าปืนแตกเนี่ย ผมเข้าใจว่าเขาน่าจะมีการนำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนี่แหละมาถอดพิมพ์นึกว่า มาถอดพิมพ์นะมาล้อพิมพ์นะเพราะว่าองค์เนี่ยพระยุคต้นเนี่ยรุ่นปืนแตกเนี่ยพิมพ์ทรงเนี่ย เหมือนเอ่อพิมพ์นิยมวัดบางคลานเลยนะพี่นะรุ่นรุ่นคือรุ่นแรกเลยนะครับนะนี่พิมพ์ทรงผมว่ามีความคล้ายคลึงนะครับอาจจะมีการล้อพิมพ์หรือถอดพิมพ์รุ่นแรกนะแล้วโลหะเนี่ยผมว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นโลหะเอ่อวัดบางคลานโลหะเก่าๆมาผสมด้วยเพราะว่ามีออก ออกตามภาษาเซียนเขาเรียกว่าออกอมเขียวนะพี่ๆนะลองดูนะเนี่ยเนื้อปึ๊กเลยพี่เห็นไหมโลหะจะมีความตึงเหลืองอลามพี่ๆดู เนี่ยแหละเขาเรียกว่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกรุ่นแรกนะครับนะเขาเรียกว่าอย่างนั้นนะผมเคยได้ยินคนเก่าๆเขาพูดให้ฟังนะแล้วโลหะพี่ๆดูเนี่ยพี่ๆลองดูนะเนี่ยเนี่ยผมผมให้พี่ๆดูเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆอีกนิดนึงผมว่าโลหะนี่คือบางคลานเลยนะ เนี่ยพี่ๆดู เนี่ยพี่ๆลองดูนะเนี่ย โลหะอย่างเงี้ยผมว่าบางคลานเลย คือโลหะถึงยุคนะพูดง่ายๆแต่ว่าผมดูแล้วน่าจะเป็นพิมพ์ รุ่นปืนแตกคือน่าจะเป็นยุคต้นๆนะครับนะเอาโลหะเก่ามาหรือเปล่าแต่ก็ไม่แน่นะพี่ๆนะอาจจะเป็น นิยมบางคลานเลยใครจะไปรู้นะครับนะแต่ว่าเพราะว่าเนื้อหานี่จัดจ้านมากพี่ๆดูเนี่ยอย่างที่เขาว่าเนื้อจากตึงๆอมเขียวนะพี่นะเห็นไหมคราบไคลพระอิงหิ่งเลยนะพี่นะองค์นี้มีคราบเหงื่อคราบไคลพี่ผมว่าเจ้าของเขาน่าจะ ว่าเอ่ออะไรเขาใช้อยู่ในตลับคราบเหงื่อคราบไคลเข้านะพี่ๆนะดู เนี่ย รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนะขออนุญาตตีเป็นรุ่นปืนแตกรุ่นแรกนะเออผมไม่แน่ใจว่าเขาสร้างปี เอ่อสองหกอะไรหรือเปล่านะครับรุ่นแรกนะครับนะ นะครับอาจจะเป็นรุ่นแรกๆเลยก่อนที่ว่าจะมีพิมพ์เป็นเอกลักษณ์ของปืนแตกวัดบางคลานนะเออรุ่นที่ว่าอะไร รุ่นปืนแตกที่เขานั่นนะครับนะแต่ว่าเนื้อหาอย่างนี้แหละผมว่าเนี่ยเนื้อถึงยุคเนื้อเก่ากว่ายุคนะครับนะเรียกว่าอาจจะใช้โลหะเก่ามาเป็นชนวนด้วยนะพี่ๆนะเห็นไหม หรือว่าอาจจะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมวัดบางคลานเลยก็ไม่ทราบนะพี่นะดูเอาแต่ว่าองค์นี้ผมชอบชอบเนื้อหามันมากเลยนะครับนะเนื้อหาองค์พระนะพี่นะเนื้อชอบเนื้อหาองค์พระมากเลยนะครับนะนี่ ปึกเลย นะครับ อาจจะมีเลอะคราบกาวคราบเทียนไม่บ้างนะครับนะนี่ ดูพี่ๆใต้ฐานนะเนี่ยเดี๋ยวขอนี้ขออนุญาตดูใต้ฐานด้วยนะครับพี่ๆเห็นไหม เนี่ยเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นก้านชนวนช่อให้เล็กๆพี่นะ พอดีเขา แต่งตะไบตัดช่อเรียบเลยนะครับนะนี่พี่ๆเห็นไหม เออเนี่ยดูฮะ โอ้โหนะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะพี่ๆนะรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม นะครับ อ่ะโอเคผ่านไปองค์ต่อมาครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆนะองค์นี้สภาพใช้หน่อย นะผิวอาจจะเปิดหน่อยนะพี่ๆนะดูฮะ เนื้อหามีเม็ดมวลสารนะครับนะพี่ๆดู เนื้อพุนๆนะครับเนื้อเหมือนเปียกๆนะเขาว่างั้นนะครับนะเพราะว่า องค์พระเขาจะเกะตังอิวนะครับนะมีส่วนผสม ของน้ำมันตังอิวนะพี่ๆนะเนี่ย พระก็จะเนื้อแบบหนึบๆนะครับมีมวลสารเม็ดดำเม็ดแดง เนี่ย ดูฮะ เนี่ยเนื้อพี่ๆดู จะมีรอยใช้คือขัดกร่อนหน่อยตามธรรมชาตินะแล้วมวลสารพี่ๆดูวัดระฆังนี่จะแกะมวลสารเลย ดูฮะพี่ๆเม็ดดำเม็ดแดงนะ เนี่ยพี่ๆดูนะ เนี่ย เนื้อนี่ปึกเลย ดูฮะขอบข้างค่อนข้างสมบูรณ์นะ ข้อดีก็คือยังยังไม่มีชำรุดตรงนี้เนี่ยออกเขียวๆนะพี่นะครับผมเคยได้ยินเรียกว่าขออนุญาตเรียกว่าคน นักเล่นรุ่นเก่าหรือว่าเรียกป๋านะคนเคยเดินสนามเคย ได้สนทนากับท่านนะครับนะท่านก็ให้ความรู้ว่ามวลสารวัดระฆังบางทีเขาเรียกว่ามีคราบไคลเสมานะคือคราบไคลขึ้นตามกำแพงวัดกำแพงโบสถ์อะไรพวกนี้นะพี่นะ ก็จะออกเขียวๆนะเนี่ย พี่ๆดู นะครับ จะมีกรวดมีอะไรหลายๆอย่างนะมวลสารวัดระฆังเนี่ยนะพี่ๆนะ เนี่ยเห็นไหม เนื้อสวยมากนะองค์นี้แล้วพิมพ์ทรงก็คือโอเคเลยนะ พระไม่ใหญ่เทอะทะนะเรียกว่าได้เฟรมเรียกว่าฟอร์มพระเฟรมพระได้นะเนี่ยพี่ๆดู อาจจะใช้หน่อยพวกนี้อาจจะใช้เวลาเราโดนก่อนพี่ๆไหมคราบแป้งขึ้นเองธรรมชาตินะเวลาใช้เห็นไหม เนี่ยดูเม็ด เตาเม็ดดำเนี่ย เพราะว่าใช้เนี่ยผิวจะพรุนเนื้อจะพรุนรูเป็นเขาเรียกว่ารูพรุนปลายเข็มนะเนี่ยเวลาเหมือนเรา ใช้โดนเหงื่อโดนน้ำนะอาบน้ำอะไรพวกนี้นะพี่ๆนะเนี่ย สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆนะดูฮะเนี่ย เนี่ยองค์ไม่ใหญ่นะพี่ๆนะเดี๋ยวเดี๋ยววัดให้ดู ชัดๆเลยนะ ไวๆนะพี่ๆนะ เนี่ย ประมาณนะพี่ๆนะประมาณ วัดนี้แล้วกันนะนี่ เนี่ย ด้านล่างก็ประมาณ เนี่ย สองจุดสาม สองจุดสี่ นะพี่ๆนะนี่ เนี่ย สองจุดสาม สองจุดสี่ ด้านบนเนี่ยอาจจะ แป้วจะแคบหน่อยนึงนะครับนะเออ ลักษณะนะครับ เนี่ยประมาณเนี่ย อาจจะบวกลบนะครับนะตัดปีกกว้างไม่ปีกกว้างนะประมาณ สามจุดห้า นะเออเนี่ยความความสูง ประมาณ สามจุดสี่ สามจุดห้า ประมาณนี้พี่ๆนะนี่ เห็นไหมเออเอาโอเคประมาณนี้นะพี่ๆนะเบื้องต้นความ กว้าง หนาอะไรประมาณนั้นนะพี่นะนี่ชมอีกทีนะพี่นะเนื้อหา เนี่ยดูฮะ พระคือใช้หน่อยนะพี่ๆนะเห็นไหม เนี่ยส่องอย่างนี้เหมือนมีหน้าตาจมูกปากเลยนะพี่ๆนะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเออเนื้อนี่ หนึบๆนะครับนะเนื้อเหมือนเปียกๆนะครับแต่ว่าไม่เปียกนะพี่ๆนะคือเป็นเป็นส่วนผสมของน้ำมันตังอิวนะเนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆนะอ่ะ โอเคประมาณนี้ องค์ต่อมาครับเป็นเครื่องรางนะพี่ๆเป็นตะกรุด หนังนะครับนะตะกรุดหนังจะว่าหนังเสือผมก็ดูไม่เป็นนะอ่าพี่ๆดูน่าจะเป็นหนังเสือนะน่าจะเล่นเป็นหนังเสือนะพี่ๆนะดู นะครับนะนี่ พี่ๆดู นี่ฮะดูฮะ นี่ นี่ เขาถักเชือกไว้แล้วเจ้าของน่าจะถัก เชือกอีกทีหนึ่งนะครับนะมา ไว้ห้อยใช้บูชานะผมว่าอย่างนั้นครับนะนี่ ถักเชือกเดิม นี่ เนี่ย ตะกรุดหนังนะครับนะ น่าจะเป็นหนังเสือไม่แน่ใจว่าผม ขออนุญาตเดาแล้วกันนะครับนะนี่พี่ๆดู อ่ะโอเคนะพี่ๆนะประมาณนี้ นะครับ อ่ะโอเคครับมาถึง เอ่อชิ้นสุดท้ายของเราวันนี้พี่ๆนะเป็นเป็นคล้ายๆกลมๆนะพี่ๆนะผมไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะคล้ายๆเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรอะโดนัทเลยนะพี่ๆนะเนี่ยดินแล้วดินเก่านะพี่ๆนะเป็นดินกรุดินเก่านะไม่แน่ใจว่าเป็นเครื่องรางโบราณหรืออะไรสักอย่างนะพี่ๆนะลองดูนะเนี่ยดูฮะ เนี่ยดูฮะ ดินออกดินกรวดดินแร่อะไร ดินทรายอะไรสักอย่างนะพี่ๆนะนี่ นะครับ แล้วก็ทำเป็นแบบคล้ายๆโดนัทเลยพี่ๆดู เนี่ย ดินจะออกพุนๆเหมือนหินพุนๆหินทรายแร่ทรายนะแต่ว่าแกร่งนะพี่ๆนะ ไม่แตกนะครับนะไม่แตกง่ายคล้ายๆแบบศิลาอะไรที่ว่าเขาสร้าง ปราสาทโบราณหรือเปล่าน่าจะเป็นหินตระกูลเดียวกันหรือเปล่านะพี่นะหินทรายอะไรประมาณนั้นนะพี่นะที่ว่าเขาสกัดมา ทำปราสาทโบราณนะเออ เนี่ย พี่พี่ดูเนี่ย เนี่ยพี่ๆดูเนื้อหา จะว่าเป็นดินก็ น่าจะเป็นหินผสมดิน นะครับเป็นเป็นหินโบราณนะเนี่ยเขาสลักหรือว่าทำให้เป็นคล้ายๆทรงโดนัทเลยนะพี่ๆนะนี่น่าจะเป็นเครื่องรางหรืออะไรสักอย่างของโบราณนะพี่ๆนะนี่ นะครับนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับนะดู เนี่ยพี่ๆดูนะครับนะนี่ นะ เนี่ยเทียบกับเอ่อ กล้องนะพี่ๆนะนี่ นะครับ อ่ะโอเคนะพี่ๆนะวันนี้ก็มี เอ่อ พระมาแบ่งปันมานำเสนอพี่ๆประมาณนี้เลยนะครับนะชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ลิงก์กลางทักทายสอบถามราคามาได้นะครับนะราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับนะเก่งไม่กลัวกลัวไม่ซื้อนะจ๊ะนะครับนะวันนี้ผม watraachsiih ก็ขออนุญาตกลับลาไปก่อนนะครับก่อนจากกันไปก็ขอกราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามารับชมและกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับแต่ที่ขาดไม่ได้ก็ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยอุดหนุนด้วยดีเสมอมานะครับนะวันนี้ ผม watraachsiih ก็ขออนุญาตกราบลาไปก่อนไว้โอกาสหน้ามาพบเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ